Here you go, Meow.
อันนี้เดี๋ยวจะลอง
So now when you want to shoot it, you just cock this.
ปืน
Push
นี้เลสเขาจะสอนให้ค่ะว่าใช้ ปืน
like this. Okay?
ยาว.22ใช้ยังไงนะคะ นี่คือนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะคะ เพราะมันหนัก จะถือไม่ไหว ก็
No, you have to push this out. Now it's ready to go. Okay? Just pull the trigger.
เพื่อนๆ เห็ นเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็อันนี้ก็คือจะ Can I have my glasses, honey? Can I please have my glasses? Thank you.
Just aim for the target, Meow. You'll see when you hit it, okay? Or you can aim for the dirt bank if you want.
Okay.
Now cock it again. No, no, you gotta. That loads it.
พอเราเอาตัวด้ามนี้ลงอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนกระสุนมันก็จะกระเด็นไปฝั่งนี้ และนี่ก็คือมันจะโหลดตัวที่เราใส่ลูกกระสุนข้างหน้าให้เข้าลำกล้อง แล้วก็พร้อมยิงค่ะอย่างเงี้ยเราก็เล็งเป้าหน้ากับเป้าหลังให้มันตรงกันเนาะที่มันเป็นจุดตรงบ่าด้านหลังกับบ่าหน้ามองให้ตรงกันเป็นเส้นเดียวกันแล้วเราก็เหนี่ยวไกเท่านั้นเองค่ะเพื่อนเสียงมันไม่ดังเท่าไหร่แต่ว่าก็ทำเหมือนเดิมแล้วกระสุน ก็กระเด็นไป
And then just bring it back. There you go.
มันหนักค่ะต้องนั่งยิงมันก็จะไม่เมื่อยเราตอนนี้ค่ะเพื่อนแค่ให้ดูวิธีการใช้ปืนยาว.22ให้ค่ะหนักวางก่อนเมื่อยมืออ่ะก็ประมาณนี้ค่ะ เสียงมันไม่ดังแต่ว่ามันมีท่านที่ยิงปืนอยู่กลุ่มอีกสองท่านนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะใช้ปืนที่มันมีความมีกระสุนมันมีความรุนแรงกว่านะก็อันนี้ค่ะวิธีที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวอันนี้เขาสอนให้ค่ะว่าใช้ปืนยาว.22วิธีการจับก็เนี่ยค่ะเสียง.22ปืนยาวไรเฟิลจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี้เดี๋ยวเราจะย้ายกล้องไปดูอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะได้ เห็นว่าเวลาเขาใช้มือเขา จับ ยังไงและพอเวลาเรา เอาตัวมือออกเนี่ย กระสุนมันจะกระเด็นมาอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้มันก็เป็นตัวลำกล้องที่ กระสุนมันเข้ามาที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เวลาเรา กดสนับมือที่มันเหนี่ยวไกลลงเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ แค่นี้เองค่ะ ก็สนุกดีนะคะ ปืนยาวไรเฟิลเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือ กระสุนที่ใช้ของ ปืนยาวนะคะ นี่คือซื้อกล่องใหญ่มา แล้ว ตัวกล่องเล็กก็เวลานั้นเราก็โหลดมันไปด้วยเป็นแบบนี้ค่ะ เนาะ กล่องเล็กก็จะมี 50 นัด นี่คือ กระสุนรุ่นนี้นะ มันใช้ได้กับปืนยาว .22 ไรเฟิลอันเมื่อกี้กับ ตัวปืนสั้นอันนี้นะคะ ที่ ปืนสั้นโคฟ เป็น.22เหมือนกัน ก็เวลา เรา
Okay, Meow, shotgun.
ไปยิงปืน ก็ตัว ถ้าเป็นกระสุนตัวเดียวกันมันก็ ง่ายดีอะเพื่อนไม่ต้อง
I'll shoot this one, Meow.
มี อะไรเยอะ แค่เอากระสุนเบอร์เดียวกันมาแล้ว ปืนแบบที่ใช้กระสุนเดียวกันได้มันก็ง่ายดี เราจะได้ไม่ต้องเอาติดอะไรมาเยอะ ค่ะ อันนี้ การใช้.22แบบปืนสั้นนะคะ ก็ดูนะคะว่า ถ้าเรายืนยิง ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็กางขาออกแล้วก็ มือ ถ้าเราถนัดขวาก็มือขวา เหนี่ยวที่ไกลแล้วก็มือซ้ายก็รองอยู่ที่ตรง ด้ามปืนค่ะ แล้วก็ยิง ก็มีความจำเป็นนะคะ ต้องใส่แว่นตา ใสหรือป้องสิ่งที่มันป้องกันดวงตาเราค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมมันมี เปลือกกระสุน มันบินออกมาได้นะ ก็เนี่ยค่ะ หมดละ หมดแมกกาซีนละ อันนี้คือรีวิวตัว.22นะคะ โคป
Your turn,
ปืนสั้น เดี๋ยวเหมียวจะขออนุญาตไปยิงก่อนนะคะ ก็ซ้อมมือเพื่อความมั่นใจของตัวเอง